เอา ดูบุหรี่ก่อนไหม เฮ้ย ดูบุหรี่ก่อน สัตว์ปวดขี้ด้วยไอ้เหี้ย
ใช่พี่ ไม่ได้พี่
วัว
มันบินได้เหรอ มันบินได้
ได้เลย
แต่กูตามเลย
มึงไปอยู่กักโรคค่ะ
พี่น้องครับ วันนี้ การไต่ระหว่างการไต่สวน ระหว่างไต่สวนทนายของเราถามคำถามแต่ละอย่าง ว่าทำไม ตำรวจถึงอยากจะฝากขังเรา ตำรวจตอบคำถามเราไม่ได้สักอย่าง ถามอย่างตอบอย่างถามอย่างตอบอย่างพูดว่าถ้าปล่อยตัวเราไปเราจะไปเคลื่อนไหวทางการเมืองกันต่อนั่นแสดงว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจ รวมถึงศาลด้วย ต้องการใช้การคุมขังเราในการสกัดกั้นไม่ให้เราได้ออกไปเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อล้มระบอบประยุทธ์ ผมถามทีสิ ในสถานการณ์เช่นผลประโยชน์ให้ผู้พ้องตัวเองนั้น ก่อให้เกิดอันตรายหลายหลวงโรคระบาดแพร่ไปทั่วเตียงไม่พอรักษาคน ดังนั้นรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลทรราชอยู่เคียงข้างทรราชดังนั้นมึงเป็นศาลทรราชในเมื่อมึงละทิ้งประชาชน ในเมื่อมึงละทิ้งประชาชนประชาชนก็จะละทิ้งมึง ทิ้งพวกคุณ เราขอประกาศว่าศาลธัญบุรีศาลอาญารวมถึงศาลใดๆก็ตาม ที่รับใช้เผด็จการในเวลานี้ เผด็จการที่ทำให้มีคนตายทุกวันมีคนป่วยทุกวัน เพียงเพราะต้องการแสวงหาผลประโยชน์ให้กับพวกตัวเอง ศาลเลือกแล้ว ที่จะช่วยเผด็จการเข่นฆ่าประชาชน ประชาชนเขาประกาศว่าศาลนี้เป็นศาลพระภูมิ ไม่มีค่าแก่การที่จะฟังและเคารพอีกต่อไป คำสั่งของศาลในวันนี้ จึงถือเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ขัดต่อรัฐธรรมนูญขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนและไปขัดต่อหลักประชาธิปไตยเราจึงไม่อาจยอมรับได้ ศาล กำลังจะเอาตัวเราไปที่เรือนจำธัญบุรีเรามีกันอยู่9 คนก็คงไม่อาจจะขัดขืนได้ แต่เราไม่มีอำนาจตัวเองเพราะนั่นหมายถึงการยอมรับอำนาจเถื่อนเราไม่ยอมรับอำนาจเถื่อน เราไม่มีทางยอม ต่อศาล ที่ทำตัวเป็นขี้ข้าเผด็จการขี้ข้าศักดินา คนตายรายวัน ยังนิ่งเฉย เมื่อกลางวันผมก็ฟังไม่ นะครับกับว่าศาลก็เลือกแล้ว ว่าศาลจะไม่อยู่ข้างประชาธิปไตยใช้ทนายพูดต่อทีนี้
มโนปุพพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยา คำนี้เป็นบทสวดบทหนึ่งที่แปลว่าใจเป็นใหญ่ ใจของพวกเราทั้งหมดนี้ ก็จะยืนตั้งตรงยิ่งกว่าตราชูที่เป็นศาล ศาลธัญบุรีและศาลต่างๆมิได้ดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม อุปมาเช่นดั่งกับพระสยามเทวาธิราชที่เป็นสิ่งมโนขึ้นไม่มีตัวตนและไม่มีจริง เป็นดั่งมายาและภาพหลอกลวงที่ไม่เกิดผลประโยชน์ใดๆในประเทศชาติ เผด็จการศักดินานำโดย พระยาสมุหนายก ประยุทธ์จันทร์โอชาและเหล่าบรรดาองคาพยพอุปมาดั่งมหานาทีที่เน่าเฟะและหาประโยชน์อันใดมิได้ วันนี้พวกเราทั้งปวงก็ได้ยนและ ศาลธัญบุรีปราศจากซึ่งความยุติธรรม ไม่มีความอยุติธรรมใดในโลกจะตั้งตรงได้ หากความยุติธรรมใดนั้นตั้งตรงได้นั่นแปลว่าโลกย่อมมีการเสื่อมสลาย ปัจจุบันเราอยู่ในยุคที่คนมองว่ากาสีดำสกปรกเป็นสีขาว เราได้มองเห็นแล้วกันแล้วว่า บุคคลผู้ตาบอดมีโคลนตมและกิเลสมากในตามองเห็นประยุทธ์จันทร์โอชาประดุจดั่งกาขาวสวยงามซึ่งแท้จริงแฝงและแซมไปด้วยขนสีขาวหน้าสกปรกเปื้อนโคลน วันนี้แห่งความยุติธรรมที่ศาลยื่นมอบให้ซึ่งแท้จริงแล้วอุปมาแท้จริงดังนั้นคือมันคือความอยุติธรรม ที่ศาลจังหวัดธัญบุรีได้มอบให้พวกดิฉัน น่าหัวเราะเป็นอย่างยิ่ง ที่ศาลจังหวัดธัญบุรีไม่บังเกิดความยุติธรรมใดๆเลยในการอ่านสำนวน แม้มีการไต่สวนอยู่ในศาลจังหวัดธัญบุรีก็ไต่สวนด้วยความละเลิกละโวก ไม่มีความลุกลี้ลุกลนปราศจาก ความตั้งตรงเพราะไม่มีสิ่งอันใดเลยที่ศาลจังหวัดธัญบุรีและตำรวจจังหวัดปทุมธานีสามารถแถลงตรงกับทนายได้อย่างชัดแจ้งอย่างแท้จริง เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งที่พวกเราในวันนี้ จะต้องถูกจับไป การเข้าไปในเรือนจำก็คือการพรากสิทธิและเสรีภาพ สิทธิและเสรีภาพเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญยิ่งในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เราต้องเข้าใจว่าแม้รัฐธรรมนูญโดยพวกเผด็จการที่เขียนขึ้นมานั้นก็ตรามาตรานี้ไว้อย่างชัดเจนว่า เผด็จการสิทธิและเสรีชนนั้นเป็นของประชาชนทั้งปวง ดิฉันขอหัวเราะเยาะให้กับอำนาจศักดินาเผด็จการทั้งปวง ความสกปรกในครั้งนี้พวกท่านต้องโดนประหารด้วยเครื่องประหารอย่างแน่นอนถ้าเป็นโทษสมัยโบราณนั้นแน่นอนว่าประยุทธ์และองคาพยพต้องโดน7ชั่วโคตร
คือพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้คือพวกเราไม่ได้รับการประกันตัว และจะนำไปฝากขังที่ศาลธัญบุรี นี่คือสิ่งที่รัฐบาล นี่คือสิ่งที่อำนาจตุลาการกำลังทำกับเราอยู่ครับท่านที่เคารพ พี่น้องครับ ผมไม่ได้บอกเลยนะครับว่าศาลจะต้องมาเป็นพวกเราแต่ผมอยากจะบอกว่าศาลควรจะยุติธรรมและเที่ยงตรง กฎหมายที่ออกมาเพื่อปิดปากประชาชนลิดรอนสิทธิเสรีภาพต่างๆมากมายของรัฐบาลชุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มันสื่อแล้วครับพี่น้อง ว่ากฎหมายนี้มันได้แทรกซึมอยู่ในประเทศไทยของเรา และเราไม่สามารถที่จะยอมรับได้เราเลยจึงออกมาต่อต้านและออกมาเรียกร้องไงครับ แต่ผมไม่รู้นะครับว่าการที่ศาลทำแบบนี้นั่นแสดงว่าศาลนั้นเลือกแล้วหรือ จริงๆก็เลือกแล้วนะครับว่าจะรับใช้ประยุทธ์จันทร์โอชาแต่บอกเลยนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วศาลก็จะต้องสยบแนบเท้าประชาชน เพราะตุลาการคือตุลาการของประชาชนไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง และจงรู้ไว้นะครับ ว่าสุดท้ายแล้วประชาชนนั้นไม่เคยแพ้เลยในการต่อสู้แต่ละครั้ง จำไว้นะครับใครที่ประกาศตัวเป็นศัตรูกับประชาชน วันนี้ประชาชนพร้อมแล้วครับที่จะต่อสู้กับท่าน พรากอิสรภาพได้ แต่อย่าลืมนะครับว่าท่านไม่สามารถพรากอุดมการณ์ของเราได้เพราะเรานั้นแผ่อุดมการณ์ให้กับทุกคนในประเทศของเราแล้วว่าเราจะไม่อยู่ใต้ตีนเผด็จการ
ว่าไงพี่
อันนี้เห็นคำสั่ง
ยังครับ
เห็นคำสั่งหรือยัง
เดี๋ยวฟังขออ่านนะขอความเป็นอันแรก
เหมือนกัน ลองอ่าน
ที่สย
คุณ เสร็จยังถ้าเสร็จแล้ว
พี่กวิน
ฝากพี่ว่าน่าจะพอแล้วมั้งไลฟ์ ใช่ปะหรือยังไงไม่เพราะไม่งั้นโทรศัพท์ไอ้ปูนเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ฝากไว้กับพี่อ่ะ มันจะไม่สามารถที่จะฝากได้ไง
นี่นะคะ ความไม่เป็นธรรมของศาลธัญบุรี
2 นาทีนะ
ที่ทำกับพวกเรา
2 นาที 2 นาที 2 นาทีเสร็จ
สโมสรวิราชมังคลากีผู้แต่งได้ยื่นคำร้องขอให้ปล่อยตัวชั่วคราว
นี่คือคำ
ในคดีอาญา
สั่งขังของผม
ที่
คำสั่งไม่ให้ประกันตัวผม
3822564
ตามที่ผู้ประกันได้ยื่นร้องขอให้ปล่อยชั่วคราวในคดีอาญาคำร้องฝากขังที่ฝ384 2564ระหว่างพนักงานสอบสวนภูธรคลอง 5 ผู้ร้องนายพนิษฐ์หรือเพนกวินชิวรักษ์ผู้ต้องหาตามคำร้องฉบับลงวันที่ 9 สิงหาคม
มันจะมีทั้งหมดเนี่ยคือ 12 วัน แล้วก็ 12 วัน
2564 นั้น
ไม่ใช่รูปอ่ะ
วิเคราะห์พิจารณาทางคดีแล้วเห็นว่าตามข้อหาผู้ต้องหาได้กระทำการโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองทั้งไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
12 2 นาทีนะ 2 นาทีนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาต้องไปแล้ว
และความสงบสุขและของสังคมส่วนรวมนะครับว่าที่โรคระบาดเกิดการระบาดของโรคระบาดติดต่อเชื้อโคโรนาทุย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  มึงใช้กฎหมายกันอย่างไม่อย่างกันอย่างเสียบรรทัดฐาน ประชาชนกฎหมายจึงเสื่อมความศักดิ์สิทธิ์ ประชาชนจึงไม่เห็นกฎหมายเป็นกฎหมายและจึงเป็นกฎหมายยังมีหน้ามาอ้างเรื่องโควิดไม่เคยตั้งคำถามเลยหรืออย่างไรศาล
เหี้ย
ว่า
รีบจนลืมวรรคชื่อนามสกุลกูอะ
แม่งรีบ
รัฐบาลนี้
ชื่อกูก็ผิด
มีส่วนรับผิดชอบ
สมาร์ท
ต่อการระบาดของเชื้อโควิดขนาดไหน ระหว่างม็อบกับรัฐบาลระหว่างม็อบกับประยุทธ์ ใครเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบต่อโควิดนี้ผมขอฉีกหมายนี้ เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าเราไม่ยอมรับ
พี่วินปิดนะ
ผลเรื่องความปลอดภัย เราคงต้องจากลากันแต่เท่านี้ เพื่อรักษาความปลอดภัยของมือถือนี้ พี่น้องไม่ว่าจะมีผมหรือไม่ ขอให้พี่น้องต่อสู้ต่อไป พี่น้องครับ ทุกวันนี้รัฐบาลนี้ขาดความชอบธรรมทุกสถาบันทางการเมืองที่จะใช้อำนาจปกครองประชาชนนั้นหมดความชอบธรรมแล้วขอให้พ่อแม่พี่น้องลุกขึ้นสู้อย่างเต็มที่
มึงช่วยวรรคให้มันถูกเลยก็ได้
ขอให้พ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจประชาชนพ่อค้า ต่อต้านรัฐบาลประยุทธ์ในทุกวิถีทางที่ทำได้เพื่อให้รัฐบาลนี้ล่มสลายลงไปพร้อมๆกับระบอบศักดินา ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศ
ประชาราษฎร์จงเจริญ ประชาราษฎร์จงเจริญ
ศักดินาจงพินาศ
ประชาราษฎร์จงเจริญ
เราจะทำคงต่อสู้ต่อไปคนข้างนอกต่อสู้ข้างนอกคนข้างในก็จะสู้ข้างในเช่นกัน พ่อแม่พี่น้องพบกันที่ปลายทางสวัสดีครับ